ทางจังหวัดตราดเปิดงานกาลครั้งหนึ่งคิดถึงตราดสืบสานตำนานวัดบุพาราม 373 ปี เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี 2568 ค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดงานกาลครั้งหนึ่งคิดถึงตราดสืบสานตำนานวัดบุพาราม 373 ปี เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี 2568 ซึ่งอำเภอเมืองตราดเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางศิลปวัฒนธรรม ทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยการจัดงานนะคะจะมีกิจกรรมที่หลากหลายค่ะให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกัน อาทิการเที่ยววัดไหว้พระชมวิถี สัมผัสบรรยากาศดียามค่ำคืนที่สวยงาม การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน การแสดงแสงสีเสียงตระการตา การแสดงบนเวที การแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปของดีเมืองตราด โดยทางนี้วัดบุพารามหรือวัดปลายคลองตั้งอยู่ในหมู่ที่ 3 ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราด เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดตราดนะคะ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยายุคพระเจ้าปราสาททอง มีอายุครบ 373 ปีในปีนี้ค่ะ ภายในวัดแห่งนี้นะคะมีโบราณสถานสำคัญ มีสถาปัตยกรรมที่สะท้อนภาพประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมในอดีต เช่น วิหารพระพุทธศาสตร์ หอไตร หอสวดมนต์ หอพระพุทธบาท วิหารฝากระดาน กุฏิเล็กทรงไทย นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่จัดแสดงโบราณวัตถุเช่นพระพุทธรูป เครื่องถ้วย กรองมโหระทึกอายุเกือบ 3,000 ปี และข้าวของเครื่องใช้พื้นเมืองของชาวตราดค่ะ